รางจืด เป็นชื่อพืชสมุนไพรประเภทไม้เลื้อย หรือไม้เถา มีลักษณะเนื้อแข็ง เลื้อยพาดพันไปตามต้นไม้ เถาจะมีลักษณะเป็นข้อปล้องกลม มีสีเขียวสดหรือสีเขียวเข้ม ดอกเป็นสีม่วงอ่อนๆ หรือสีคราม ออกดอกเป็นช่อ ห้อยลงมาตามซอกใบ ประโยชน์นะคะ ยอดอ่อนและดอก สามารถรับประทานเป็นผักเหมือนกับผักพื้นบ้านทั่วๆ ไปได้ โดยใช้วิธีการปรุงอาหารก็คือการลวก หรือการนำไปปรุงเป็นแกง เช่น ผัดยอดรางจืด ไข่เจียวดอกรางจืด แกงส้มยอดรางจืด สลัดสมุนไพรรางจืด ดอกใช้ทำเป็นสีผสมอาหาร โดยการนำดอกรางจืดมาบดให้ละเอียดผสมกับน้ำ แล้วกรองแยกเอากากออก เอาน้ำซึ่งมีสีม่วงอ่อนหรือสีคราม ใช้ทำของหวาน ใช้หุงข้าว หรือทำสีธรรมชาติ ใช้ผสมในอาหาร สรรพคุณนะคะ ใช้ใบหรือเถาสดประมาณ 10-15 ใบ หรือนำเถาขนาด 10 เซนติเมตร มาต้มในน้ำ 10 ลิตร ต้มน้ำอาบ แก้โรคผิวหนัง ลดอาการแพ้ ผดผื่นคัน โดยใช้อาบทุกวันเป็นเวลา 5-7 วัน ใบ ราก และเถานำมาทำเป็นชาชงดื่ม ใบรางจืดตากแห้งนำมาบดให้ละเอียด ใช้ผสมอาหารหมู อาหารไก่ จะช่วยเสริมภูมิต้านทานต่อโรค และช่วยรักษาให้สัตว์มีอัตราการรอดสูงขึ้นเมื่อเป็นโรค ทุกส่วนของต้นรางจืดมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ ทำให้ผิวพรรณเต่งตึง สดใส ชะลอความแก่ นำทุกส่วนของรางจืดมาตำหรือบดผสมน้ำ ใช้พอกแผล ระงับอาการปวด ลดบวม และกำจัดพิษจากแมลงสัตว์กัดต่อย เช่น แมลงป่อง ตะขาบ ทุกส่วนของต้นช่วยต้านการอักเสบ เพิ่มประสิทธิภาพการรักษาแผล เช่น เริม อีสุกอีใส งูสวัด ด้วยการบดผสมน้ำเล็กน้อย ก่อนนำไปประคบบริเวณรอยแผล นำมาต้มดื่ม แก้อาการร้อนในกระหายน้ำ